ทุกข์กาย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เป็นคำถาม ทำแล้วกล่าว
กราบพระอาจารย์ครับกราบ
ชง ยาหอมด้วยนะ เจอในธรรม ด้วยธรรมทุกท่านเนาะ วันนี้ตอนบ่ายพอดีอาตมา ไปร่วมกิจกรรมของกลุ่ม ICUC คงรู้มาคงรู้จักนะกลุ่ม ICU เป็นกิจกรรมเหมือนรำลึกถึง ผู้ที่สูญเสียเป็นกิจกรรม In Loving Memory คือมันระลึกถึงผู้ที่สูญเสีย ก็เป็น ลูกสาวที่ เป็นคนริเริ่มที่จะทำกิจกรรมระลึกถึงแม่ที่เสียไปนะ ก็มีจิตอาสามี ตัวหลักในการเรียกว่า ดำเนินกิจกรรมรวมทั้งเพื่อน ของผู้ที่สูญเสียไปด้วยนะ มันก็ มาว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็ได้แชร์นะความสูญเสียนะ หรือการระลึกถึงแม่ พวกเราเองก็คงมีประสบการณ์ประมาณนี้กันเนาะเมื่ออายุเยอะขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ต้องเจอกับการสูญเสียนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่า คนรู้จักนะหรือว่าจะเป็นคู่ครองนะบางคนก็อาจจะ ต้องมีการพลัดพรากกันไปแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยัง มีอยู่บ้างนะ อย่างอาตมาเองก็มีแม่ที่เสียไปมี ตาย่ายายที่เสียก็เหลือปู่เหลือพ่ออยู่นะ ก็มีประสบการณ์ตรงนั้นบ้างนะ ซึ่งก็เชื่อว่าหลายคนก็มีประสบการณ์เรื่องการ สูญเสียเนาะ แต่จะทำไงให้รู้สึกว่า เมื่อเกิดการสูญเสียแล้วไม่เสียศูนย์เนาะ อย่างบางคน อย่างเคสเมื่อกี้เคสที่ไปร่วมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าก็เหตุความสูญเสียก็ทำให้ ป่วยนะเป็นซึมเศร้า คือมันก็แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะหมายถึงว่าดีขึ้น แต่มันก็เป็นเหตุที่บางครั้งถ้าเราไม่ได้เตรียมใจเตรียมความพร้อมนะมันก็อาจจะทำให้เรา เป็นทุกข์ให้เราป่วย งั้นพวกเราเองนะมันก็แต่บางคนก็เรียกว่าอาจจะทุกข์หรือเศร้าแต่พอสักพักหนึ่งก็ดีขึ้นก็หายไป แต่ถ้าเราไม่สามารถออกจากอารมณ์นั้นนะ ทำให้อารมณ์นั้นมันอยู่กับจิตใจเรานานๆหรือเรื่อยๆนะมันก็ส่งผลให้เราป่วยเนาะส่งผลให้เราป่วย แต่ที่จริงแล้ว มันก็ ถ้าเราที่จะมีสติกลับมาใหม่มันก็จะช่วยให้เราออกได้นะออกได้ สติคือการระลึกถึง สิ่งที่เรากำลังเป็นจริงๆนะ เศร้าก็ยอมรับว่าเศร้านะ ไม่ต้องไป ปก หรือว่าไปพยายามว่าต้องเข้มแข็งก็ได้นะ บางที วิธีการทางโลกอ่ะ อาจจะยิ่งทำให้เรา เรียกว่า เป็นโรคมากกว่าเก่านะบางครั้ง เราเศร้าแต่เราก็พยายามจะยิ้มนะ เราอ่อนแอภายใน แต่เราก็พยายามที่ว่าเราเข้มแข็งนะอะไรนะ เราเหนื่อยก็พยายามบอกว่าเราไหว บางทีมันก็ดูเหมือนดีนะ ดูเหมือนดี แต่เอาเข้าจริงแล้วมนุษย์เรามันมีข้อจำกัดมีข้อจำกัด การฝืนนะการฝืน ถ้าฝืนไม่มากไปก็พอได้ แต่ถ้าฝืนมากไปมันล้ม ถ้าเราเคยยกของที่มันหนักกันเนาะ ของที่พอฝืนยกไหวมันก็ดี แต่อะไรที่มันฝืนแล้วมันไม่ไหวมันไงทำร้ายตัวเราเอง เหมือนเรายกของหนักนะ ถ้าเราแบบ ฝืนนะร่างกายเราก็บาดเจ็บใช่ไหมหรือว่า ของหนักนั้นก็ ทับเราให้บาดเจ็บได้ นั้นที่จริงแล้วการฝืนถ้านิดหน่อยมันพอได้ แต่ถ้าฝืนมากไป มันทำร้ายตัวเราเอง นั้นที่จริงอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็เหมือนกันนะ ที่จริงแล้ว เราแค่ยอมรับมัน เราแค่ยอมรับมันตรงๆเรา ยอมรับมันซื่อๆนี่แหละนะมันก็จะทำให้เรา เรียกว่า มันก็ค่อยๆผ่านอารมณ์นั้นไปเองนะ เศร้าก็ยอมรับว่าเศร้านะเสียใจก็ยอมรับว่าเสียใจ โกรธก็ยอมรับว่าโกรธแล้วก็ เราก็อยู่กับมันไปสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมัน แต่แน่นอนนะบางสถานการณ์เราอาจจะต้องฝืนนะเพื่ออาจจะ ช่วยให้คนรอบข้างสบายใจขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ไม่ใช่ฝืนกลบเกลื่อนตลอดเวลานะไม่งั้นเราเองแหละจะไม่ไหวนะถ้าเราเองก็จะเป็นทุกข์ อันนี้ นี่พูดถึงตรงนั้นนะก็ หมายว่าหลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์แตกต่างกันบ้างนะ ก็ มันก็ทำให้มาคิดถึงตอน ที่ได้คือมีประสบการณ์การได้อยู่กับหลวงพ่อคำเขียนนะ หรือว่าการได้เห็นอาจารย์กำพลตอนที่ท่าน จากไปนะ แล้วก็ที่จริงก็เคยส่งทั้งแม่ทั้งยายตอนที่จะจาก มาว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากว่าเมื่อเราได้เห็นการพัดพรากการจากไปของคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักนะ มันยิ่งทำให้เราตระหนักว่า ไม่มีอะไรอยู่กับเราแบบ ถาวรนะ หรือว่าตลอดไปเนาะ คนที่เราใกล้ชิดมากนะอย่างเช่นแม่ก็ สุดท้ายก็จากเราไป คนที่เราเคารพมากอย่างเช่นหลวงพ่อคำเขียนนะ วันหนึ่งท่านก็จากเราไป คนที่เราก็รักมากคนหนึ่งนะอย่างอาจารย์กำพลเนี่ยจะมา รักเหมือนเป็นพี่ชายนะแต่ที่อายุเท่าพ่อประมาณนั้น แต่ก็รักเหมือนพี่ชายเหมือน คือ ความรู้สึกว่าเหมือน ท่านเป็นผู้ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียนก่อนเรานะหมายถึงว่า เรามาเจอหลวงพ่อคำเขียนที่หลังนะ แต่ท่านได้เจอหลวงพ่อคำเขียนก่อนได้ ปฏิบัติกับหลวงพ่อก่อนนะ คือก็เป็นความรู้สึกที่ อย่างหลวงพ่อเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อทางธรรมเนาะ เป็นพ่อที่ให้ จะเรียกว่าให้ดวงตา ดวงตาทางธรรมนะ ถ้าไม่มีหลวงพ่อนี่ก็ไม่รู้ว่าเราจะ อาจจะบวชอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บวชแล้วจะรู้อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหมายถึงว่า ก็เป็นโชคดีที่ได้เจอหลวงพ่อแล้วก็ หลวงพ่อเองก็อาจจะไม่ได้สอนแบบ เคร่งครัดนะแต่ท่านก็สอนโดยการที่ ท่านทำให้ดูนะอยู่ให้เห็นแล้วก็ เย็นให้เราได้สัมผัสเนาะ แล้วก็ค่อยๆซึมซับสิ่งที่หลวงพ่อสอนนี่แหละนะสิ่งที่หลวงพ่อสอน แล้วสิ่งที่หลวงพ่อสอนน่ะก็อย่างที่ว่า ก็คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านทำได้ แล้วเราก็ทำตามสิ่งที่หลวงพ่อสอนเราก็ ก็พอเข้าใจ มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ยิ่งสุดท้ายตอนที่ หลวงพ่อเสีย ตอนที่หลวงพ่อเสีย ยิ่งเป็นอะไรที่ชัดเจนมากว่า สิ่งที่หลวงพ่อพูดมันก็คือสิ่งที่หลวงพ่อเป็นนะคือความไม่เป็นอะไรกับอะไร ความไม่หวั่นไหว แม้กระทั่งความตายนะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นความไม่หวั่นไหวกับความทุกข์ กับมะเร็งกับความเจ็บปวด ท่านก็แสดงให้เห็นนะว่าท่าน ไม่หวั่นไหวไปกับ ทุกขเวทนานะ ไม่ทุรนทุรายที่จะต้องหายให้ได้หรือว่าที่ ไม่อยากตายนะ พอสุดท้ายตอนที่ วันที่ท่านจะเสียก็ ยิ่งชัดเจนว่า ผู้ที่รู้ตัวว่าจะเสียชีวิตแล้วแต่ใจไม่หวั่นไหว มั่นคงแบบเรียบที่สุดเลยแบบ มาได้เห็นท่านในชั่วโมงสุดท้ายนะตอนหลวงพ่อตื่นจนทั้ง ตอนหลวงพ่อเสียนะคือเรียบมากเรียบที่สุด <laughs> เรียบแบบ เราไม่ คิดว่าหลวงพ่อ จะเสียนะเอาอันนี้ความรู้สึกจริงๆนะไม่คิดว่าตอนนั้นหลวงพ่อจะเสียละคิดว่า น่าจะพอช่วยได้นะ น่าจะพอช่วยได้เพราะว่า อาตมาเองก็จะฉีดสเตียรอยด์ไปน่าจะ 2-3 เข็มได้มั้งคือ มันก็คิดว่าจะช่วยลดอาการ บวมของก้อนเนื้อที่หลอดคอได้ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะคิดว่า แต่แรกตัวเองว่าจะช่วยได้ <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็ช่วยไม่ได้นะแต่หลวงพ่อก็รู้ตัวนะว่าหลวงพ่อจะเสีย เขียนบอกเรานะขอลา หลวงพ่อจะไปละ คือ แต่การที่รู้ว่าจะเสียนะรู้ว่าไม่ไหวรู้ว่าจะไป แล้วก็ใจที่สงบอะใจที่สงบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ การันตีมากเลยนะว่า ผู้ที่ฝึกดีแล้วเนี่ยนะ ไม่หวั่นไหวนะแม้กระทั่งความตายนะ หมายก็ว่านะพวกเราเองนะ ถ้าเราเป็นลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียนเนาะเราก็ ทำตามที่หลวงพ่อสอนนะเราก็สามารถเป็นอย่างที่หลวงพ่อเป็นได้ แต่ต้องทำจริงๆด้วยนะทำจริงๆไม่ใช่ทำเล่นๆนะ หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยเป็นคนที่ทำจริงคนหนึ่งเพราะว่าอะไร เรียกว่า หลวงพ่อ ใช้ว่าหนีออกจากครอบครัวก็ได้นะ <laughs> มีภรรยาแล้วก็มีลูกนะเล็กๆนะ ก็เรียกว่าหนีออกจากครอบครัวแหละมาหาหลวงพ่อเทียน มาปฏิบัติธรรม พอเข้าใจธรรมะเบื้องต้นก็กลับไปบอกแม่บอกครอบครัวว่า จะกลับมาบวชเลยนะ <laughs> ก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกนะไม่มีใครเห็นด้วยหรอก นะที่จะบวชที่จะให้บวช แต่ก็เป็นคนที่ทำจริงนะทำจริง ถูกหลวงพ่อเทียนท้านะ คุณทำงานได้เดือนละเท่าไหร่นะ ถ้าลองทำแบบผมดูสัก3 เดือนนะถ้าทำแล้วไม่เห็นอะไรผมจะให้เงินเดือนคุณ3 เดือนเลยนะถูกท้านะ ถูกท้า หลวงพ่อก็เอา หลวงพ่อท้าแหละก็ผมก็เอานะ แต่ต้องทำแบบหลวงพ่อนะทำแบบหลวงพ่อเทียนนะ มันก็ยากนะคือมันต้องทิ้งของเก่า คนมีของเก่าถ้าไม่ทิ้งของเก่ามันก็ยากอ่ะมันเหมือนคล้ายๆน้ำมันถึงแก้วน้ำที่มันยังมีน้ำเก่าเนาะอาจจะเป็นเช่น สมมติเรากินกาแฟอย่างนี้เรายังไม่ล้างคราบกาแฟออก เราจะ ไปเติมน้ำเปล่ามันก็เป็นน้ำที่เปื้อนกับคราบกาแฟเลยเนาะ คนที่มีของเก่าอย่างเช่น หลวงพ่อคำเขียนมีเรื่องบริกรรมพุทโธมีเรื่องคาถาอาคมอะไรนะ มีเรื่องความสงบที่เคยได้ ทำใหม่ๆมันก็ไม่ทิ้งนะมันก็วนเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็สลับวน เดี๋ยวก็ทำแบบหลวงพ่อเทียนยกมือ เดี๋ยวก็กลับไปบริกรรมเดี๋ยวก็พุทโธเดี๋ยวก็นั่งสงบ อาตมาเองก็เป็นเหมือนกันนะใหม่ๆเนี่ยมันก็ เคยทำอานาปานสติเคยทำความสงบได้บ้างนะ ก็ทำสลับกัน ใหม่ๆมันทิ้งยากเหมือนกันอะไรที่เราเคยทำนะเคยนั่งสงบนะเคย ดูลมหายใจนะก็ทำสลับกับการ เดินจงกรมยกมือสร้างจังหวะมันทิ้งยากเหมือนกันก็เข้าใจนะ แต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะบางทีมันก็ต้องแบบ กล้าที่จะทิ้งของเก่านะกล้าที่จะวางไปก่อน เพราะอะไร เราก็เคยทำแบบนั้นมาแล้ว <laughs> เราก็เคยแบบเคยสงบแบบนั้นมาแล้ว แต่ทำไมมันยังแบบสงสัยอยู่ทำไมมันยังแบบเหมือนคล้ายๆเข้าเข้าออกออกอยู่ ต้องกล้าที่จะลองวางของเก่าแล้วก็แบบ เปิดใจทำแบบที่หลวงพ่อสไตล์หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนสอนเนี่ย บางทีก็ต้องกล้าอย่างนั้นนะแล้วก็ลองทำ อ่ะ ทิ้งลมหายใจ ไม่เอาความสงบไม่เอาความสุขอะไรเลย เอาแต่ความรู้สึกตัวเอาแบบนี้นะแบบ ความรู้สึกตัวคืออะไรวะแต่ก่อนไม่รู้จักเนาะ รู้จักแต่สงบรู้จักแต่สมาธินะ เอาแต่ความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวรู้สึกตัว ทำแบบ เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะที่จริงต้องเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มต้นจากคนไม่รู้อะไรเลย ซึ่งอาตมาเองก็เป็นแบบนั้นไม่เคยรู้ว่ามีวิธียกมือแบบนี้ ไม่เคยรู้จักเรื่องความรู้สึกตัว มาก่อน ต้องเริ่มต้นจากศูนย์แล้วเราต้องยอมที่จะเป็นศูนย์นะ แล้วค่อยๆแบบ แรกๆมันเหมือนค่อยๆหานะ หาว่าความรู้สึกตัวคืออะไรนะ แบบนี้ใช่ความรู้สึกตัวหรือเปล่ามันค่อยๆหาค่อยๆหา จนทั้งเราเริ่มมั่นใจเริ่มรู้จักว่ามันคือแบบนี้คือแบบนี้เนาะ มันก็ค่อยๆต่อยอดไปค่อยๆต่อยอดไปนะ จากที่ไม่เชื่อนะมาเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ คือไม่เชื่อภายในนะ ทำแค่นี้พ้นทุกข์ได้จริงหรือเปล่านะ หรือบางทีคำสอนของหลวงพ่อเขียนหลายคำก็ค้านในใจนะแบบ หลวงพ่อพูดแบบ ไม่ต้องเอาเหตุเอาผลไม่ต้องเอาถูกเอาผิดไม่ต้อง เอาดีเอาไม่ดีเอ๊ะทำไมเนาะเนี่ย มันทำไมเราต้องไม่เอาเหตุเอาผลไม่เนาะเนี่ย ทำไมเรา ถูกผิดมันก็ไม่ได้เหรออะไรเนี่ยมันไม่ดีเหรอเนี่ยมันก็ค้านในใจนะค้านในใจ แต่พอภาวนาไปเรื่อยมันเห็นอ๋อ การไปเอาคือการไปยึดเนาะไปยึดแล้วใครเป็นทุกข์ก็เราเป็นทุกข์นะเวลาเราไปเอา ถูกเอาผิดเอาเหตุเอาผลเอาดีเอาไม่ดีเนี่ย คือเรากำลังไปยึดแล้วเราไปยึดแล้วเราก็เป็นทุกข์เนาะ บางทีก็ไปเอาถูกเอาผิดกับหลวงพ่อนั่นแหละนะอันนี้ไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์นะมันมีแบบอารมณ์บางขณะที่มัน ใช่หรือเปล่า อะไรนะทำไมเป็นทำแบบนั้นนะ บางทีเราก็จะมีตรรกะ มีภาพที่เราคิดว่ามัน ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าจริงหลวงพ่อไม่เป็นอะไรนะเราเป็น เราเป็นทุกข์เองนะเราเป็นทุกข์เอง อันนี้ขนาดอามาว่าอามาก็มี น้อยนะถ้าเทียบกับคนอื่นที่เราได้ยินได้ฟัง แต่ก็ มันก็มีนะมันก็ห้ามไม่ได้นะ แต่พอมาเห็นว่าใครเป็นทุกข์เราเป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์นะไม่ใช่คนอื่นเป็นทุกข์ไม่ใช่หลวงพ่อเป็นทุกข์ เราเป็นทุกข์แต่หมายว่าถ้าไม่เห็นว่าเราเป็นทุกข์อ่ะไม่เห็นว่าตัวเองเป็นทุกข์อ่ะมันจะไม่ค่อยวาง จะใช้เหตุผลจะใช้ตรรกะอะไรก็แล้วแต่สำหรับตัวเองนะ ต้องเห็นตัวเองเป็นทุกข์อ่ะมันถึงจะวางมันถึงจะถอยมันถึงจะปล่อย แทบจะทุกเรื่องเลย ความอยากนะอยากได้อยากรู้อยากดีอะไรนะ มันก็ยังทำแบบดื้อนะทำแบบ เหมือนมาเจ้าเปรียบเทียบเหมือน เดินไปชนกำแพงแล้วมันยังคิดว่าตัวเองจะทะลุกำแพงได้อะเหมือนมันทุกข์มากชนกำแพงจน ยังจะดันอยู่อะยังคิดว่าแบบ เราเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอยู่เลยนะ แต่ความพยายามในทางธรรมเนี่ยมัน เหมือนชนกำแพงแล้วจะทะลุกำแพง มันคิดว่าจะเอาให้ได้นะ แต่ พอมันย้อนมาเห็นว่ามันทุกข์อ่ะมันทุกข์ไม่ใช่ใครทำให้เราทุกข์นะ ความอยากของเราทำให้เราทุกข์นะ ถ้าเราเห็นว่าความอยากของเราทำให้เราทุกข์มันถึงจะถอยมันคล้ายเหมือน ถอยออกมามองกำแพงหน่อย เอ๊ะนี่มันกำแพงนะแล้วเราโง่เราไปชนกำแพงเองนะนะ อ๋อพอถอยออกมาเอาทุกข์ก็น้อยลงแล้วนี่ นะมันก็เบาขึ้น แล้วพอมันจะมีความอยากแบบนี้อีกมันก็ดีนะเป็นประสบการณ์ที่จิตมันจำมากว่า มันอยากมากก็ทุกข์มากนะพอลดความอยากลงเอ้าก็ทุกข์เบาลง พอมันจะไป อาการของจิตจะไปอยากแบบนั้นอีกอ่ะมันจะจำได้ มันจะจำได้มันคล้ายๆเหมือนเรารู้สึกได้ว่ามือมันกำมันแน่นนะพอแบบมันจะเริ่มกำแน่นแล้วมัน ก็จะแบบไม่หลงไปกำแน่นมันนะมันก็จะคลายออก สำหรับอาตมานะ คือ ต้องเห็นทุกข์อ่ะมันถึงจะคลาย มันมีความดื้อของมันเนี่ยจิตมีความดื้อ ความอยากก็ดีหรือว่าการ ไปเพ่งโทษจับผิดคนอื่นก็ดีนะ มันคือถ้าเห็นว่าเราเป็นทุกข์กันแหละมันถึงจะคลาย ถึงจะคลายออกนะ มันก็ถ้าจะว่าไปจริงมันก็เลยกลายเป็นเหมือน ขอบคุณความทุกข์ได้เลยนะ คำนี้มันเป็นคำที่ มันก็ยากที่จะเข้าใจในแง่ที่ถ้าเรายังไม่เข้าใจธรรมะนะมันก็แบบ เหมือนความทุกข์เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเนาะความทุกข์เป็นสิ่งที่เรา ควรกำจัดเลยนะ แต่ในแง่หนึ่งถ้าเราไม่รู้จักความทุกข์อะเราก็จะไม่ออกจากความทุกข์ได้ ขอบคุณความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะอะไร มันเห็นว่าใครทำให้เราเป็นทุกข์นะตัวเราเอง ความเห็นผิดความยึดติดนะความอยากความดื้อนะทำให้เราเป็นทุกข์เอง เนี่ยความทุกข์เราต้องเห็นทุกข์ของตัวเองแบบนั้นนะแต่อันมาว่า เราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเหมือนลองถูกลองผิดเรียนรู้ไปนะ มันผิดแล้วมันทุกข์อันนั้นแหละก็ดีนะเป็นประสบการณ์ อาตมาก็เลยแบบเวลาสอนอาตมาจะ ปล่อย <laughs> ปล่อยให้ลองทำไม่ ปล่อยให้ลองทำให้ได้ ให้แต่ละคนได้มีประสบการณ์กับการเรียนรู้ นะ ลองทำดูนะมันทุกข์มากทุกข์น้อยนะเป็นแบบไหน ให้รู้ด้วยตัวเอง ถ้ารู้ด้วยตัวเองนั่นแหละ มันจะเชื่อนะ ถ้ารู้ด้วยการถามไม่ค่อยเชื่อ อาตมาเองก็ คือก็เห็นหลายคนแหละชอบไปถามคนนั้นคนนี้นะ ก็ถามคำถามเดิมเลยนะ <laughs> ไม่เห็นจะเชื่อสักทีไม่เห็นจะเลิกถามสักทีนะ คือแต่ถ้ามันเห็นเองเข้าใจเองนะมันจะไม่ถามนะมันจะเข้าใจ ด้วยตัวเอง อันนี้ ความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรขอบคุณเนาะขอบคุณ ถ้าไม่มีความทุกข์นะมันก็ แบบมันก็ไม่เห็นทางออกจากทุกข์อะ มาว่าหลายๆคนก็มีประสบการณ์ในการ เจอความทุกข์นะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์กาย หรือความทุกข์ใจนะ มาว่า ไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่ามาก อย่างอาจารย์กำพลแล้วก็มีความทุกข์กายมาก อาจจะรวมถึงความทุกข์ใจก็อาจจะมีก็ได้นะท่านแต่ก่อนนั้นท่านอาจจะร่าเริงสนุกสนานกลบความทุกข์ไปก็ได้ แต่เมื่อไม่ได้ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วมันถึงแบบกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์จริงๆเนาะแล้วก็ แม้จะมีความทุกข์กายนะแต่ใจก็ไม่ทุกข์ก็ได้นะ คืออาจารย์พลก็เคยพูดนะ คือถ้าผมไม่พิการผมก็คงไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรอกเพราะว่าเหมือน ก็อาจจะ ขอมีชีวิตเหมือนคนปกติมีสุขบ้างทุกข์บ้างแบบคนทั่วไป แต่ความพิการมันทำให้ต้องเจอกับความทุกข์เนาะ แล้วเมื่อเราเจอกับความทุกข์แล้ว มันก็มีสองทางอะทางหนึ่งก็ทุกข์ต่อไป อีกทางหนึ่งก็ถ้าปฏิบัติธรรมก็มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ได้ใช่ไหม หรือแม้แต่ปฏิบัติธรรมแล้วมันไม่พ้นก็มันก็เท่าเดิมมันก็ทุกข์ เพราะถ้าไม่ปฏิบัติธรรมมันก็ทุกข์อยู่แล้วนะ ถ้าปฏิบัติธรรมยังมีโอกาสที่จะพ้นจากทุกข์ได้ นั้นการปฏิบัติธรรมมันก็เหมือน ให้ทางเลือกเราอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถออกจากทุกข์ได้นะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมก็ทุกข์ยาวไป นี่คือ แต่ก็อย่างว่าบางคน ถ้าไม่เจอปัญหาไม่เจอความทุกข์ก็ไม่เข้าหาธรรมะ แต่ถ้าคนจะดีกันนั้นนะ ถ้าปัญหาไม่มากความทุกข์ไม่มากแล้วเข้ามาหาธรรมะก่อนก็ได้นะ ไม่ใช่แปลว่าต้องมีปัญหามากๆค่อยเข้าหาธรรมะ พอปัญหาน้อยก็ลืมธรรมะเลยนะ <laughs> ไม่สนใจ อ่านว่า แม้เราจะมีความทุกข์มากหรือความทุกข์น้อย การที่เราปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนั่นแหละมันจะเป็นการ ทำให้เรา เรียกว่าออกจากทุกข์แม้เล็กน้อยหรือมากก็แล้วแต่นะมันก็ช่วยได้ หรืออีกส่วนหนึ่ง อนาคตทุกข์ที่เราต้องเจอนะอย่างที่ว่า ความพลัดพรากก็ดีนะ หรือว่าความตายของเราก็ดีเนาะเนี่ยคือ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมไม่งั้นถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อม จิตใจ ก็ยากนะที่จะปล่อยวาง เมื่อไม่นานนี้ได้มีโอกาสฟังคลิปหนึ่งของ เป็นหมอนะคุณหมอจุนจิงเคยได้ยินหลายคนน่าจะเคยได้ยินเป็นคลิป สั้นๆท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ก็เป็นคลิปพูดถึงเข้าใจว่า เปลวเทียนแห่งความว่างเปล่าประมาณนั้น คือมาฟังสั้นๆนะว่า มันใช่มากเลย <laughs> คือเหมือนถ้าเขาเปรียบเทียบเหมือนชีวิตนะชีวิตเหมือนกับ เปลวเทียนนะชีวิต สุดท้ายชีวิตก็คือความว่างเปล่า ถ้าใครเคยได้ศึกษาปรัชญาปารมิตสูตรมันคืออันเดียวกันเลยนะ รูปคือความว่างนะความว่างคือรูปนะ เวทนาสัญญาสังขารก็เหมือนกันคือความว่าง ความว่างคือสิ่งเหล่านั้นนะ เหมือนกับเปลวเทียนมันคือความว่างนะ มันไม่มีอะไรหรอกเราไปให้ค่ามันเอง เราไปให้ค่า ความสว่างความสวยงามความดีอะไรต่างๆที่จริงแล้ว มันไม่ได้มีค่าอะไรมากหรอกนะมันก็แค่เปลวเทียนเปลวหนึ่งถึงเวลาก็มอดดับไปนะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะ เป็นอะไรนะไม่ว่าจะมีอะไรมากขนาดไหนสุดท้าย ก็หมดไปเหมือนกัน ถ้าเรา เข้าใจชีวิตในทำนองนี้นะ ความสำคัญมั่นหมายนะ คุณค่าตัวตนต่างๆนะมันจะแบบ สลายไปเลย มันไม่มีอะไรจริงแท้หรอกนะมันมีแต่สมมุติที่เรา ไปหลงยึดหลงเป็นจริงๆแต่ถ้าเรายิ่งเราเห็นหรือเข้าใจพวกนี้ มันจะเป็นการแบบเตรียมใจที่จะแบบพร้อมที่จะตาย พร้อมที่จะตาย แล้วสุดท้ายหมอจริงๆก็เพิ่งเสียนะไม่นานก็แบบมาก็เชื่อว่า ถ้าคนที่เข้าใจ แบบนั้นนะเหมือนที่ส่งการบ้านหลวงตาถ้าเขาเข้าถึงจริงๆแบบนั้นเนาะ เรียกว่าตายก็ อาจจะ ไม่รู้นะอาจจะไปดีแล้วเลยก็ได้หมายถึงว่าถึงที่สุดแล้วก็ได้หรือว่า ถ้าไม่ถึงที่สุดก็ใกล้ละนะ คือมันถ้าเห็นแบบนั้นนะเห็นขันธ์ห้าเป็นความว่างเปล่า ว่างเปล่าจากอะไรว่างเปล่าจากตัวตนนะ ว่างเปล่าจากความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันคือธรรมะขั้นสูงมากเลยนะ หมายว่าภาวนาไม่ว่าจะ ภาวนาในวิธีการไหนก็แล้วแต่นะ คำสอนอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็คือเห็นความว่างเปล่าของขันธ์ห้า มันมีขันธ์ห้าแต่ไม่มีตัวเราเป็นผู้ยึดขันธ์ห้า สุดท้ายแล้วการตายมันก็เป็นเพียงแค่ การสลายไปของธาตุนะ ของขันธ์เท่านั้น อันนี้คือ มนุษย์นะชีวิตก็มีแค่นี้เนาะเรา ดิ้นรนขนขวายเราทำอะไรมากมายสุดท้ายก็ หนีไม่พ้นความตายหรือว่าความสลายไปของทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็ฝากไว้นะในเย็นวันนี้นะ